จะพามาที่ Bank Art Museum Moree วันที่ หนึ่ง มิถุนาถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมจะมีพิพิธภัณฑ์รูป Special Guest and Events ปี สองพันยี่สิบ จาก Art Gallery New South Wales จะมีรางวัล สองพันสิบเก้า Archibald Prize ภาพวาดเหมือนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลรูป Portrait เนี่ยตอนแรกที่รถดูเนี่ยคิดว่าเป็นคนจริงๆ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นภาพวาดเหมือนคน Aborigine รางวัลเนี้ยจะมีทุกปีปีละหนึ่งรางวัลสำหรับผู้ชนะ คนที่มอบเงินรางวัลคือ เจ อี Archibald เขาตายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เวลาเขาตายเนี่ยเขาก็มอบเงินให้กับ Trust ของที่ออสเตรเลีย เพื่อที่จะเอาเงินจาก Trust เนี่ยมาให้รางวัลกับผู้ชนะเลิศ ภาพเขียน Portrait ทุกปีเขาได้มอบครั้งแรกสุดเลยก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพิพิธภัณฑ์กันดีกว่าค่ะ อยู่ข้างในพิพิธภัณฑ์ Bank of Art Museum รูปนี้ Painting โดยถ่านใช้ถ่านสวยงามมากๆเลย คนที่อยู่ในรูปภาพก็คือคุณลินดี้ลีเป็นผู้นำของด้าน art เหมือนกัน คนที่วาดรูปนี้ก็คือคุณโทนี่คอสตาภาพนี้ชนะประกวด Archibald Prize โดยได้รับการตัดสินจาก Judge ก็คือคณะกรรมการของ New South Wales Art Gallery ภาพนี้ได้รับรางวัลได้รับการโหวตจาก staff ของ New South Wales Art Gallery ก็คือได้รับคัดเลือกรางวัล Archibald Prize เหมือนกัน คนที่อยู่ในภาพคือนักแสดงนะคะ เดวิดเวนแฮมเวนแฮมนะคะ แล้วก็คนที่เขียนภาพนี้ก็คือเทสซาแมคเค Through the Looking Glass สวยงามมากจะเป็นภาพซ้อน จะมีเงาของกระจกอยู่ในนั้นวาดได้สวยงามมาก ๆ เลยเหมือนจริงมาก ๆ อีกรูปหนึ่งที่ได้รับรางวัล Archibald Prize รูปนี้ได้รับการโหวตจากประชาชน ก็คือประชาชนที่เขาโหวตเข้ามา เลือกรูปนี้ให้เป็นรูปที่ได้รับการคัดเลือกรางวัล รูปนี้เป็นคน Aboriginal ทิจูพานทาริ คนที่วาดภาพก็คือเดวิดดาซี่ พิพิธภัณฑ์ภาพ Archibald Prize มาโชว์ที่ Bank of Art Museum เนี่ยหนึ่งครั้งใน เก้า ปี ทุกๆ เก้า ปีจะมีการโชว์ภาพ Archibald Prize หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีมาก ๆ เลยค่ะ ผู้ที่ชนะทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ท่านเท่านั้นผลงานที่จะมาโชว์ในนี้
Open up. U O P E N. Hit you on B B M.
ในตู้นี้เป็นเครื่องมือของคนอบอริจินที่ใช้ในการล่าหาสัตว์ อันนี้เป็นที่ดักปลา
Here we are at the Bank Art Museum of Moree. Here we've come across a beautiful old bank building converted into an art museum, which today is holding a winner of the two thousand nineteen Archibald Prize, being one of the most prestigious art prizes in the country for portrait painting. A prize that's been going since nineteen twenty-one. So almost one hundred years this prize has been awarded, and here we are with the latest, uh, prize being awarded for this portrait of an Aboriginal lady. A little background on the Archibald Prize. It started in nineteen twenty-one after J F Archibald passed away in nineteen nineteen, just over a hundred years ago. So he bequeathed a lot of money, which is now being used for one of the most prestigious awards for portrait paintings in the country.